ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มา1คันนะครับเป็นรถขุดแบรนด์ของ IHI 10S นะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นแท็กยางนะครับผมแล้วก็มีใบมีดดันนะครับบุ้งกีสวยๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับเดือนนี้อย่าลืมนะครับทางบริษัทเรามีโปรโมชั่นนะครับแถมเครื่องตบดินจำนวน2รางวัลนะครับผมใครที่มาก่อนได้ก่อนนะครับไม่ว่าจะซื้อรถคันไหนก็ได้นะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องของ Isuzu 2 สูบนะครับผมเป็นเครื่องดีเซลนะครับปั๊มจะเป็นปั๊มเฟืองอยู่นะครับสภาพเครื่องแห้งๆเลยนะครับปั๊มแห้งๆเลยนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CP Tractor เรานะครับผมได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบูชสลักนู่นนี่นั่นหรือเปลี่ยนถ่ายของเหลวหรือเปลี่ยนซีลนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 128,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซื้อคันนี้หรือซื้อคันไหนก็ได้เครื่องตบดิน1เครื่องนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับจำนวนมีอยู่2คันนะครับไอ้2เครื่องนะครับไอ้เครื่องตบดินนะครับผมใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ระบบทำงานปกตินะครับผม แรงดีเลยนะครับบูมแรงดีบุ้งกีแรงดีนะครับ อาร์มก็แรงดีนะครับผม มอเตอร์สวิงก็แรงดีนะครับ สวิงบูมทำงานปกตินะครับผม ใบมีดแรงดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนทำสวนนะครับหรือสนามฟุตบอลก็ได้นะครับ เดินหน้าปกติครับผม ถอยหลังปกติครับ สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CP Tractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNP Tractor เราก่อนนะครับ ครับผมสำหรับทางร้านเราก็ยังมีรถหลากหลายมากมายให้เลือกชมนะครับรวมๆแล้วประมาณ100 กว่าคันนะครับจากญี่ปุ่นกำลังเข้ามาก็มีอีกหลายตู้นะครับผม